คู่มือการใช้งาน หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สมัครการใช้งานโดยใส่รายละเอียดดังต่อไปนี้ ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นกดส่งรหัส โอ ที พี และระบุรหัส โอ ที พี ตามที่ได้รับเมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กดสมัคร เข้าสู่ระบบได้โดยวิธีการดังนี้ ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ พร้อมรหัสผ่าน เสร็จแล้วให้ทำการคลิกเข้าสู่ระบบ ถ้าลืมรหัสผ่าน สามารถทำได้โดยการคลิก ลืมรหัสผ่าน แล้วใส่อีเมล หรือรหัสบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ หน้ารายชื่อเกษตรกร คลิกเข้าเมนูก่อนเริ่มโครงการ จากนั้นกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน และกดบันทึก ในส่วนที่สอง ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบ แล้วกดบันทึก ส่วนที่สาม ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบ แล้วกดบันทึกเหมือนเดิม เมื่อใส่ข้อมูลทั้งสามส่วนครบหมดแล้ว ต่อไปจะพาไปดูรายละเอียดของโครงการกัน ให้คลิกเมนู จากนั้นจะแสดงรายการข้อมูลต่างๆขึ้นมา เลือกหัวข้อที่ต้องการใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้ทันที หน้าการพัฒนาเกษตร ในส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของการอบรม โดยมีให้เลือกทั้งหมด ห้า หลักสูตร ให้เลือกหลักสูตรที่ต้องการ พร้อมใส่ข้อมูลต่างๆ ของการอบรมต่างๆ ให้ครบถ้วน และกดบันทึก การพัฒนาการผลิตในหน้านี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลสินค้าการเกษตร ให้คลิก เพิ่มปัจจัยการผลิต และระบุสินค้าเกษตรตามที่ต้องการ เมื่อใส่ครบให้กดบันทึก ข้อมูลทั่วไปของเกษตรกร ในหน้านี้ให้ระบุข้อมูลของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ โปรดใส่ข้อมูลให้ถูกต้องและครบถ้วน จากนั้นกดบันทึก ข้อมูลเกษตรเจ้าของแปลง ในหน้านี้จะเป็นข้อมูลของเกษตรกรเจ้าของแปลงที่เข้าร่วมโครงการ จากนั้นใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบตามหัวข้อที่ระบุ พร้อมทั้งแนบรูปแปลงภาพให้ครบ เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึก ลักษณะการใช้พื้นที่ทางการเกษตร ในส่วนนี้เป็นการแจ้งข้อมูลพื้นฐานของแปลงเกษตรที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งก่อนและหลังมีอะไรบ้าง โดยให้คลิก เพิ่มลักษณะการใช้พื้นที่การเกษตร จากนั้นคลิกที่ปุ่มดวงตา แล้วใส่ข้อมูลให้ครบตามต้องการ กดบันทึก ปัญหาภัยธรรมชาติ สำหรับข้อมูลในส่วนนี้ให้ระบุปัญหาภัยธรรมชาติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่เข้าร่วมโครงการ เมื่อใส่ข้อมูลครบ ให้กดบันทึก การอบรมเกษตร หลังจากเข้าร่วมอบรมเสร็จเรียบร้อย ในหน้านี้จะเป็นการประเมินความเข้าใจของการอบรม โดยระบุข้อความต่างๆให้ครบ เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปปรับปรุงพัฒนาต่อ เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึก การตลาด ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลการตลาด ที่จะนำสินค้าออกไปขาย ใส่ข้อมูลครบ ให้กดบันทึก การพัฒนากลุ่มทำได้โดยคลิกเพิ่มการพัฒนากลุ่มและใส่รายละเอียดให้ครบ กดบันทึก หน้ากิจกรรม เป็นการบันทึกการทำกิจกรรมต่างๆ สามารถทำได้โดยการคลิกเพิ่มแบบบันทึกหน้ากิจกรรม จากนั้นระบุข้อมูลให้ครบ เสร็จแล้วกดบันทึก หลังจากใส่ข้อมูลต่างๆครบหมดแล้ว ก็เป็นการสิ้นสุดของการทำงาน คู่มือการใช้งาน หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สมัครการใช้งาน โดยใส่รายละเอียดดังต่อไปนี้ ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นกดส่งรหัส โอ ที พี และระบุรหัส โอ ที พี ตามที่ได้รับเมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดสมัคร เข้าสู่ระบบได้โดยวิธีการดังนี้ ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ พร้อมรหัสผ่าน เสร็จแล้วให้ทำการคลิกเข้าสู่ระบบ ถ้าลืมรหัสผ่าน สามารถทำได้โดยการคลิก ลืมรหัสผ่าน แล้วใส่อีเมล หรือรหัสบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ หน้ารายชื่อเกษตรกร คลิกเข้าเมนูก่อนเริ่มโครงการ จากนั้นกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน และกดบันทึก ในส่วนที่สอง ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบ แล้วกดบันทึก ส่วนที่สาม ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบ แล้วกดบันทึกเหมือนเดิม เมื่อใส่ข้อมูลทั้งสามส่วนครบหมดแล้ว ต่อไปจะพาไปดูรายละเอียดของโครงการกัน ให้คลิกเมนู จากนั้นจะแสดงรายการข้อมูลต่างๆขึ้นมา เลือกหัวข้อที่ต้องการใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้ทันที หน้าการพัฒนาเกษตร ในส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของการอบรม โดยมีให้เลือกทั้งหมด ห้า หลักสูตร ให้เลือกหลักสูตรที่ต้องการ พร้อมใส่ข้อมูลต่างๆ ของการอบรมต่างๆ ให้ครบถ้วน และกดบันทึก การพัฒนาการผลิตในหน้านี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลสินค้าการเกษตร ให้คลิก เพิ่มปัจจัยการผลิต และระบุสินค้าเกษตรตามที่ต้องการ เมื่อใส่ครบให้กดบันทึก ข้อมูลทั่วไปของเกษตรกร ในหน้านี้ให้ระบุข้อมูลของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ โปรดใส่ข้อมูลให้ถูกต้องและครบถ้วน จากนั้นกดบันทึก ข้อมูลเกษตรเจ้าของแปลง ในหน้านี้จะเป็นข้อมูลของเกษตรกรเจ้าของแปลงที่เข้าร่วมโครงการ จากนั้นใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบตามหัวข้อที่ระบุ พร้อมทั้งแนบรูปแปลงภาพให้ครบ เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึก ลักษณะการใช้พื้นที่ทางการเกษตร ในส่วนนี้เป็นการแจ้งข้อมูลพื้นฐานของแปลงเกษตรที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งก่อนและหลังมีอะไรบ้าง โดยให้คลิก เพิ่มลักษณะการใช้พื้นที่การเกษตร จากนั้นคลิกที่ปุ่มดวงตา แล้วใส่ข้อมูลให้ครบตามต้องการ กดบันทึก ปัญหาภัยธรรมชาติ สำหรับข้อมูลในส่วนนี้ให้ระบุปัญหาภัยธรรมชาติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่เข้าร่วมโครงการ เมื่อใส่ข้อมูลครบให้กดบันทึก การอบรมเกษตร หลังจากเข้าร่วมอบรมเสร็จเรียบร้อย ในหน้านี้จะเป็นการประเมินความเข้าใจของการอบรมโดยระบุข้อความต่างๆให้ครบ เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปปรับปรุงพัฒนาต่อ เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึก การตลาด ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลการตลาดที่จะนำสินค้าออกไปขาย ใส่ข้อมูลครบ ให้กดบันทึก การพัฒนากลุ่มทำได้โดย คลิกเพิ่มการพัฒนากลุ่ม และใส่รายละเอียดให้ครบ กดบันทึก หน้ากิจกรรม เป็นการบันทึกการทำกิจกรรมต่างๆ สามารถทำได้โดยการคลิกเพิ่มแบบบันทึกหน้ากิจกรรม จากนั้นระบุข้อมูลให้ครบ เสร็จแล้วกดบันทึก หลังจากใส่ข้อมูลต่างๆครบหมดแล้ว ก็เป็นการสิ้นสุดของการทำงาน คู่มือการใช้งาน หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สมัครการใช้งาน โดยใส่รายละเอียดดังต่อไปนี้ ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นกดส่งรหัส โอ ที พี และระบุรหัส โอ ที พี ตามที่ได้รับเมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดสมัคร เข้าสู่ระบบได้โดยวิธีการดังนี้ ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ พร้อมรหัสผ่าน เสร็จแล้วให้ทำการคลิกเข้าสู่ระบบ ถ้าลืมรหัสผ่าน สามารถทำได้โดยการคลิก ลืมรหัสผ่าน แล้วใส่อีเมล หรือรหัสบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ หน้ารายชื่อเกษตรกร คลิกเข้าเมนูก่อนเริ่มโครงการ จากนั้นกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน และกดบันทึก ในส่วนที่สอง ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบ แล้วกดบันทึก ส่วนที่สาม ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบ แล้วกดบันทึกเหมือนเดิม เมื่อใส่ข้อมูลทั้งสามส่วนครบหมดแล้ว ต่อไปจะพาไปดูรายละเอียดของโครงการกัน ให้คลิกเมนู จากนั้นจะแสดงรายการข้อมูลต่างๆขึ้นมา เลือกหัวข้อที่ต้องการใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้ทันที หน้าการพัฒนาเกษตร ในส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของการอบรม โดยมีให้เลือกทั้งหมด ห้า หลักสูตร ให้เลือกหลักสูตรที่ต้องการ พร้อมใส่ข้อมูลต่างๆ ของการอบรมต่างๆ ให้ครบถ้วน และกดบันทึก การพัฒนาการผลิตในหน้านี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลสินค้าการเกษตร ให้คลิก เพิ่มปัจจัยการผลิต และระบุสินค้าเกษตรตามที่ต้องการ เมื่อใส่ครบให้กดบันทึก ข้อมูลทั่วไปของเกษตรกร ในหน้านี้ให้ระบุข้อมูลของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ โปรดใส่ข้อมูลให้ถูกต้องและครบถ้วน จากนั้นกดบันทึก ข้อมูลเกษตรเจ้าของแปลง ในหน้านี้จะเป็นข้อมูลของเกษตรกรเจ้าของแปลงที่เข้าร่วมโครงการ จากนั้นใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบตามหัวข้อที่ระบุ พร้อมทั้งแนบรูปแปลงภาพให้ครบ เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึก ลักษณะการใช้พื้นที่ทางการเกษตร ในส่วนนี้เป็นการแจ้งข้อมูลพื้นฐานของแปลงเกษตรที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งก่อนและหลังมีอะไรบ้าง โดยให้คลิก เพิ่มลักษณะการใช้พื้นที่การเกษตร จากนั้นคลิกที่ปุ่มดวงตา แล้วใส่ข้อมูลให้ครบตามต้องการ กดบันทึก ปัญหาภัยธรรมชาติ สำหรับข้อมูลในส่วนนี้ให้ระบุปัญหาภัยธรรมชาติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่เข้าร่วมโครงการ เมื่อใส่ข้อมูลครบ ให้กดบันทึก การอบรมเกษตร หลังจากเข้าร่วมอบรมเสร็จเรียบร้อย ในหน้านี้จะเป็นการประเมินความเข้าใจของการอบรม โดยระบุข้อความต่างๆให้ครบ เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปปรับปรุงพัฒนาต่อ เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึก การตลาด ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลการตลาด ที่จะนำสินค้าออกไปขาย ใส่ข้อมูลครบ ให้กดบันทึก การพัฒนากลุ่มทำได้โดย คลิกเพิ่มการพัฒนากลุ่ม และใส่รายละเอียดให้ครบ กดบันทึก หน้ากิจกรรม เป็นการบันทึกการทำกิจกรรมต่างๆ สามารถทำได้โดยการคลิกเพิ่มแบบบันทึกหน้ากิจกรรม จากนั้นระบุข้อมูลให้ครบ เสร็จแล้วกดบันทึก หลังจากใส่ข้อมูลต่างๆครบหมดแล้ว ก็เป็นการสิ้นสุดของการทำงาน